ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราพูดเรื่องไม้บรรทัดสามเหลี่ยมกัน เป็นของยี่ห้อ Rotring Rotring เป็นของเยอรมนี หนึ่งเก้าสองแปด นะสองอันนี้เป็นของหายากมากเลย ไม่น่าเชื่อว่ามาเจอในแถวนี้นี่ ดูนะครับ ตั้งแต่ สองห้าห้าเจ็ดนะไม้บรรทัดสามเหลี่ยมสำหรับเด็กดีไซน์อย่างพวกเรา เอ้ยอันนี้หายากมากจริงนะ ผมไม่เห็นมานานมากแล้ว ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเป็นของยี่ห้ออื่นกันแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญที่นี่ยังมีให้เลือกด้วย ไม้ Made in Germany เฮ้ย พาดไม้บรรทัด Made in Germany ว่าจะไปเหมาทั้งหมดเลยนะเนี่ย หายากมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้หายากจริงๆนะ ผมบอกคือหายากจริงๆนะ นี่สองห้าห้าห้าน่ะ ถามว่ากี่ปีมาแล้วอ่ะ โอ้โห ผลิตที่เยอรมนี นี่ปีหกห้าก็สิบกว่าปีแล้วอ่ะ เฮ้ย หายากมากๆจนตกใจอะนะ เป็นไม้บรรทัดของยี่ห้อ Rotring ผมไม่เห็นมานานมากแล้วนะครับ สองอันนี้ไม่เห็นมานานมากพอสมควรเลยนะ เพราะว่ามันหายากมากๆเลย <laughs> อันนี้มันห้าเจ็ดใช่ไหมเนี่ยห้าเจ็ดอันนี้มันห้าห้าล่ะ ก็สิบกว่าปีเองนะครับ เราก็ซื้อเป็นคอลเลกชันเดี๋ยวผมจะเก็บในตู้โชว์นะครับ ไม่เอามาใช้หรอก จะเก็บในตู้โชว์เพราะว่าหายากมากๆจริงๆ คือไม้บรรทัดข้อดีของการใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่า ไม้บรรทัดของ Rotring นะครับ ตัวเนี้ยเอาไว้เขียนแบบสเกลเห็นไหมมันจะจับง่ายเดี๋ยวผมยกให้ดูแล้วกันนะเอออันนี้แกะออกแล้วนะนี่นี่แหละเวลาเขียนออกแบบกันนะครับ เราก็ใช้ไม้บรรทัดแบบนี้กัน แล้วก็วาดแบบเนี้ยมันมีข้อดีของไม้บรรทัดที่ Rotring คืออะไรว่า มีที่จับเออเห็นไหมแล้วก็ขีดง่ายสบายสะดวกนะครับ เหมือนกับไม้บรรทัดสามเหลี่ยมอ่าผมใช้ดูไม้บรรทัดสามเหลี่ยมข้อดีเป็นยังไงนะ บางสามเหลี่ยมบางคนก็คืออ่านี่ มีมาตราอัตราส่วนเห็นไหมครับ นี่สามเหลี่ยม ถ้าเป็น Rotring แท้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งสีแดง สีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับอันนี้หายากมากๆครับ ที่ผมหายากเพราะว่าอะไรผมจะบอกว่า Made in Germany แท้นะครับ ย้ำนะครับ Made in Germany แท้เป็นของ Rotring นะครับ สเกลมีถึง สามสิบ นะครับ เห็นไหมครับ สามสิบ สาม สามสิบ นะครับ สเกล แล้วก็มี โอ้โห ดูสิครับ มีสเกลเซนหนึ่งต่อ ยี่สิบ อ่ะ เอาเป็นว่าเด็กวิศวะเข้าเข้าใจกันแล้วกันนะครับ หนึ่งต่อสี่สิบ หนึ่งต่อสี่ร้อย เนี่ยครับ โอ้โห เนี่ยเอามาวัดกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า หนึ่งต่อห้า ห้าสิบ นะครับ คือที่นี่มันถือว่าสุดยอดมากเลย ผมว่าไม้สามเหลี่ยมมันไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว แล้วถ้าเป็นของเยอรมนีแท้นะ มันจะทนจับปุ๊บแน่นหนาปักเลย เนี่ย แน่นมากเลยนะ นี่คือของเยอรมนีแท้นี่หายากมากเลยว่าจะซื้อสะสมนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเขียนแบบเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเขียนเราใช้คอมพิวเตอร์เขียนแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นคนสมัยก่อนอย่างรุ่นพวกผมเนี่ย จะถนัดกับพวกแบบนี้มากเลยคือสามเหลี่ยมนะครับ เวลาเราวาดเราก็จับแบบนี้ครับ แล้วก็ขีดเส้นเช็คสเกลเอาเนี่ยหนึ่งต่อเนี่ยเช็คสเกลแน่นอน คืออัตราส่วนนะครับ หมายความว่า หนึ่งต่อยี่สิบห้า เห็นไหมครับ นี่ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยมันจะชัดเจนเลยครับ คุณลองไปศึกษาดูเอาเองแล้วกันนะ ผมว่าเดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ เป็นอัตราสเกลหนึ่งต่อห้าร้อยเห็นไหมครับ นี่ผมให้ดูนะ มีหนึ่งต่อห้าสิบ หนึ่งต่อห้าร้อยนะครับ แล้วก็หนึ่งต่อยี่สิบ หนึ่งต่อสองร้อยนะครับ หนึ่งต่อสี่สิบ หนึ่งต่อสี่ร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นมาตราส่วนนะครับ สามารถใช้ในแผนที่ได้ ที่สำคัญคือแผนที่ เออ นั่นแหละ ผมจะบอกแผนที่เงินแผนที่ทองนี่แหละ เอาไว้วัดโฉนดครับ ผมจะเอาไว้ใช้สำหรับวัดโฉนดสเกลนะครับ ชัวร์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญคือ Made in Germany หาไม่ได้ในแถวนี้นะครับ หายากมาก ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่นี่มีได้อย่างไรนะครับ ผมก็จะไปคว้านซื้อหมดนะครับ ก็เดี๋ยวภรรยาจะถามหาเอานะครับ ก็เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ